ผักถูกๆจ้า
อี สกปรก
เป็นอะไรหรือเปล่าจ้าหนู
นี่ป้า ทำไมมานั่งขายของตรงเนี้ย ไม่เห็นเหรอว่าคนเดินผ่านไปผ่านมา
ป้าขอโทษจ้าพอดีป้าไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนป้าก็เลยมาวางขายตรงนี้อะจ้า
เฮ้ย เนี่ยแล้วรองเท้าฉันสกปรกหมดแล้วป้าจะรับผิดชอบยังไง
หนูพอดีเช้าเนี่ยป้าเพิ่งขายผักได้20 บาทให้หนูเอาไปก่อนนะ
แค่20 บาทเนี่ยมันจะเอาไปทำอะไรได้ ซื้อกาแฟแก้วหนึ่งก็ยังไม่ได้เลย เสียเวลาจริงๆ
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเดี๋ยวก่อนจ้า
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณป้า
คือว่าพ่อหนุ่มอ่ะทำเงินหล่นไว้ที่หน้าร้านขายผักป้านู่นนะจ้า
เงินเหรอครับ จริงด้วย
เนี่ยจ้ะเงินพ่อหนุ่ม
ขอบคุณนะครับคุณป้า
ไม่เป็นไรจ้ะ งั้นป้าไปก่อนนะ
เดี๋ยวครับคุณป้า นี่ครับคุณป้า ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กน้อยจากผม
ป้ารับไว้ไม่ได้จ้ะขอบคุณมากจ้ะพ่อหนุ่ม
รับไว้เถอะครับคุณป้า
ป้ารับไว้ไม่ได้จริงๆจ้ะ มันเป็นเงินพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเก็บไว้เถอะจ้ะ แล้วพ่อหนุ่มก็ระวังดีๆนะเดี๋ยวมันจะหล่นหาย
ครับคุณป้า
ป้าขอบคุณมากนะจ๊ะ งั้นป้ากลับไปขายผักก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับคุณป้า
แม่
อ้าวเยลลี่เลิกงานแล้วเหรอลูก
ค่ะ แม่คะ ขอเงินหน่อยสิ วันนี้ หนูมีนัดไปกินข้าวเพื่อนข้างนอกอะ
แต่ว่าวันเนี้ย แม่ขายผักไม่ค่อยดีเลยนะ แล้วลูกจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่ก็มาเหอะแม่เร็วๆ โอ๊ย ชักช้าจริงๆก็บอกว่ารีบเนี่ย
เยลลี่ลูก แม่แก่ตัวลงทุกวันน่ะ เดี๋ยวนี้แม่ไม่ค่อยมีแรงจะขายผักแล้วนะ ยังไงอ่ะลูกใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยนะ
โอ๊ยแม่ อย่าบ่นมากได้ไหมรำคาญ เฮ้ย อะไรเนี่ย มีแค่นี้เองเหรอ แค่เนี้ยจะไปพอเลี้ยงข้าวเพื่อนได้ไงแม่ หนูรู้นะ ว่าแม่มีเงินอีกอะ เอามาให้หนู
แม่ไม่มีแล้วจ้ะแม่มีแค่นี้จริงๆ
หนูไม่เชื่อ ไหน เงินอยู่ไหน เอามาให้หนู แม่เอามา
แม่ไม่มีแล้ว
โอ๊ยเร็วๆดิแม่
แม่ไม่มีแล้วจริงๆ
เอามาดิเร็วๆ
แม่ มีแค่นั้นแหละลูก
แล้วนี่อะไร ไหนบอกว่าไม่มี
ลูก อันเงินที่แม่เก็บไว้เนี่ยมันเป็นค่าผ่อนรถของลูกนะ
งั้นหนูขอเอาไปใช้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เก็บไว้ทอนลูกค้านะ หนูรีบไปละ ฮัลโหลแก วันนี้เจอกันร้านเดิมนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง แน่นอนสิจ๊ะ เออนะ แก แค่นี้ก่อนนะ อ้าว บอส บอสมาทำอะไรที่นี่คะ แล้ว มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมขอคุยด้วยหน่อยสิ
ขอโทษนะคะ คงไม่ได้อะค่ะ ฉันมีธุระต้องไปต่อ ไปก่อนนะคะ
วันๆคุณขับรถตลอนไปตลอนมา กินหรูอยู่แพง เที่ยวเลี้ยงคนนู้นเลี้ยงคนนี้ อวดรวยไปวันๆคุณเคยหันไปมองป้าคนนู้นที่เขานั่งขายผักอยู่บ้างไหม
เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วนี่บอสมายุ่งอะไรด้วยคะ มันไม่ใช่เรื่องของบอสเลยนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ นี่ก็หมดเวลางานแล้วด้วยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ บอส
หย ผมยังพูดไม่จบ คุณรู้บ้างไหม ว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปี คุณป้าคนนี้เขาก็ยังนั่งขายของอยู่ตรงนี้ทุกวัน ผมถามคุณจริงๆเหอะ คุณไม่ละอายใจบ้างเหรอที่ทำแบบนั้นอะ
แล้วมันใช่เรื่องของบอสไหมล่ะคะ บอสต้องการอะไรจากฉันเนี่ย
ต้องการอะไรเหรอ
โอ๊ยบอส โอ๊ยทำอะไรเนี่ยบอส ปล่อยนะคะ ทำอะไรเนี่ย
ผมก็จะพาคุณไปดูให้เห็นกับตาไง ว่าป้าแก่ๆที่ขายของงกๆอยู่ข้างทาง มันเป็นยังไง
บอสปล่อยนะคะ บอสปล่อยฉันนะ
ผักไหมจ้าผักจ้า มันละ5 บาท10 บาทจ้า
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ บอสให้ฉันมาดูอะไรเนี่ย
ก็คุณป้าที่นั่งอยู่ตรงนั้นไง
ไหน ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อยากกินข้าวตอนไหนก็ได้กิน สบายจะตาย
นี่ขนาดนี้แล้ว คุณยังคิดไม่ได้อีกเหรอ
ผักนี่ขายไงอะป้า
ผักกาดนี้ หัวละ10 บาทจ้า หนูจ้า วางผักเบาๆหน่อยได้ไหมจ้าผักป้าช้ำหมดแล้ว
ผักเนี่ยนะ เหี่ยวก็เหี่ยว ขายก็แพง ไม่เอาละ
เอาผักกาดหัวนึงค่ะ
เอาหัวนี้ไหมจ๊ะ
หัวนี้มันเหี่ยวอะป้า ไม่เอาค่ะ
งั้นหัวนี้สวยกว่า
หัวนี้ก็เหี่ยวป้า ทำไมผักป้าดูเหี่ยวไปหมดเลยเนี่ย
หนู พอดีช่วงบ่ายอากาศมันร้อนนะลูก ผักป้าเลยเหี่ยวแต่ว่าผักของป้าปลอดสารพิษนะจ๊ะป้าปลูกเองกับมือเลย
เหี่ยวขนาดเนี้ย หนูไม่อยากได้แล้วล่ะค่ะ ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
หนู เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะหนู ช่วยป้าซื้อผักหน่อยสิจ๊ะ
คุณเห็นหรือยัง กว่าคุณป้าก็จะขายผักได้แต่ละบาท มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆและคุณก็ไปเอาเงินคุณป้าเขามา เลี้ยงเพื่อน การที่แม่คนหนึ่งจะเลี้ยงลูกอย่างพวกเราจนโตมาได้ถึงทุกวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย สิ่งที่คนเป็นลูกควรจะทำ คือต้องดูแล และกตัญญูกับท่านให้มากๆ
แม่ แม่คะ
อ้าวลูก ลูกเป็นอะไรทำไมลูกถึงร้องไห้อ่ะ แล้วไหนลูกบอกจะไปกินข้าวกับเพื่อนไม่ใช่เหรอ
หนูไม่ไปไหนแล้วค่ะแม่ วันนี้ หนูจะอยู่ขายผักช่วยแม่จนหมดเลยนะคะ แม่คะ ถ้าเราขายผักหมดแล้ว เดี๋ยวหนูจะพาแม่ไปกินของอร่อยๆนะคะ
จ้าลูก
แม่ ที่ผ่านมา หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรเลยลูก ลูก รู้ไหมแม่ไม่เคยโกรธลูกเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม่รักลูก
หนูก็รักแม่ ขอบคุณนะคะแม่
ไม่เป็นไรลูก
ถ้างั้นผักที่อยู่ตรงนี้ ผมเหมาหมดเลยนะครับ
แต่ว่า ผักนี้มันเหี่ยวหมดแล้วนะจ๊ะ
ก็ไม่เห็นจะเหี่ยวตรงไหนนี่ครับยังดีๆอยู่เลย
นี่ บอสจะเหมาจริงเหรอคะเนี่ย
จริงสิครับ รบกวนคุณป้าใส่ถุงให้ผมด้วยนะครับ
ได้จ้ะเดี๋ยวป้าจะรีบใส่ถุงให้นะจ๊ะ
หนูช่วยค่ะ
อ๋อแล้วหลังจากนี้ คุณป้าไม่ต้องมาขายที่นี่แล้วนะครับ
ทำไมล่ะจ๊ะ ถ้าคุณไม่ให้ป้าขายที่นี่ แล้วคุณจะให้ป้าไปขายที่ไหน
คุณเยลลี่ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้คุณพาคุณแม่ตามผมมานะครับ ผมจะพาไปดูที่ที่หนึ่ง
บอส นี่บอสพูดจริงเหรอคะ งั้น ก่อนไป แม่ปิดตาก่อนนะคะ
นี่มันอะไรกันนะลูก
ต่อจากนี้คุณป้ามาขายของที่ตลาดหมื่นล้านนี้ได้เลยนะครับ รับรองว่าขายดีแน่นอนครับ
นี่คุณจะให้ป้ามาขายของที่ตลาดหมื่นล้านนี่จริงๆเหรอจ๊ะ
จริงครับคุณป้า
แม่คะ ต่อไปนี้แม่จะสบายแล้วนะคะ แม่ไม่ต้องทนตากแดดตากลม อยากกินอะไรก็ได้กิน แม่ดูสิคะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ แล้วต่อไป ลูกสาวคนนี้ จะช่วยแม่ขายของเองนะคะ
ขอบคุณคุณมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะบอส
ผมยินดีครับ
ดูสิคะแม่สวยมากเลยนะคะ